พี่ต้องไปทำบุญบ้างนะ
อะไรก็ไม่รู้เนอะวันนี้
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ
แต่ก็สนุกดีนะ
มีความสุขมากๆเลยครับ ขอบคุณนะครับ พี่เดียวนี่ เหมือนพี่ชายผมเลย
ไม่เหมือนหรอกครับ ผมไม่มีทางเหมือนพี่ชายคุณหรอก เพราะวันนี้ผมมั่นใจแล้ว ว่าผมไม่ได้อยากเป็นพี่ชายคุณนะ